ข้ามาตามเสียงขลุ่ยที่เรียกหาแล้วเดชะ
พระธิดา เป็นพระกรุณาอันสูงส่งต่อพรานป่าอันต่ำต้อยด้อยค่าคนนี้เหลือเกินพระเจ้าค่ะ
เลิกพูดถึงความสูงต่ำระหว่างเราเสียทีได้ไหม ในเมื่อเรามีหัวใจของความเป็นคนเสมอกัน
หม่อมฉัน
เสมอกันแล้วไม่ควรมีหม่อมฉันหรือพระธิดา แต่มีแค่ดาราวดีกับพี่เดชะเท่านั้นได้ไหม
ถ้าอย่างนั้น พี่ขอถือโอกาสนั่งเคียงใกล้กอดประคองดาราวดีไว้ในอ้อมแขนอย่างนี้ พี่รักเจ้ายิ่งนักดาราวดี
หัวใจของข้าก็เป็นของพี่ ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน
ขออภัย ที่คนยากไร้ ทำได้เพียงให้พื้นหญ้าในอุทยานเป็นเหมือนบรรจถรอันนุ่มนวล ท้องฟ้าเป็นมุงม่าน ดวงดาราและจันทร เป็นอาจจะกลับโคมไฟ พี่จะพาเจ้าไปท่องวิมานสวรรค์
ดาราวดีเชื่อมั่นว่า เราจะมีความสุขด้วยกันจ้ะพี่เดชะ
จะร้องไห้อะไรกันนักกันหนานะมายา อย่าบอกนะว่าเจ้าเสียใจนะ
ข้ากลัวว่าพี่สิงหนจะไม่รับผิดชอบนะสิ ได้มายาเป็นเมียแล้ว อย่าทิ้งขว้างนะพี่สิงหนจ๋า
ถ้าไม่ทำตัวน่าเบื่ออย่างนี้ ข้าก็ไม่ทิ้งขว้างหรอกนะ
งั้นข้าไม่ร้องไห้แล้วก็ได้ ปวดเมื่อยหรือเหน็ดเหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะ มายาจะนวดให้
สวมเสื้อผ้าให้เรียบร้อยซะก่อนเถอะนา แล้วก็ควรจะหาทางรีบกลับเข้าวังใน
ค่ำมืดดึกดื่นจนป่านนี้แล้ว ข้าจะเดินกลับได้ยังไง
เดี๋ยวจะให้ไอ้มหิงสาไปส่งให้ ข้าน่ะเกรงว่าเจ้าจะมีความผิดหากพระชายาตรัสเรียกใช้แล้วไม่พบตัวหรอกนะ
พี่สิงหนห่วงข้าจริงๆหรือจ๊ะ
ไม่ห่วง เมียแล้วจะห่วงใครล่ะ
ได้ยินอย่างนี้แล้วชื่นใจจังมายาจะปฏิบัติตามคำสั่งของผัวทุกอย่างเลยจ้ะ
จริงๆนะเจ้าพูดแล้วอยากลืมคำนี้
จริงสิจ๊ะพี่ชีวิตของมายายอมทำทุกอย่างเพื่อผัวที่รักของมายาคนเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะสั่งอะไรก็ไม่มีปัญหาต่อให้เป็นเรื่องดีหรือร้ายมายาก็จะไม่ขัดใจเลยจ้ะ
งั้นคืนนี้เจ้าอย่าเพิ่งกลับไปเลยนะ เดี๋ยวพี่จะมีรางวัลให้ เรามาเริ่มกันใหม่อีกคนดีไหม
แล้วจะต้องถามทำไมอ่ะ
พระธิดาทรงเป็นอะไรหรือเปล่าเพคะ
ทำไมเจ้าถามข้าอย่างนี้ล่ะอุสา
เพราะอุตสาเห็นพระธิดาดำเนินมาด้วยท่าทางไม่มั่นคงเท่าไหร่ พระพักอิดโรย แต่ดวงเนตร เอ๊ะ ทำไมดวงเนตรสดใสสุกสกาว เหมือนดาวบนท้องฟ้าอย่างนี้
เลิกถามสักทีได้ไหม เจ้าคงไม่โง่จนไม่รู้อะไรหรอกนะอุสา อ้าว แล้วมาคุกเข่าตรงหน้าข้าทำไม
อุตส่าห์ทำความผิดยิ่งใหญ่นักแล้วเพคะ เหมือนสนับสนุนเป็นใจให้พระธิดาออกไปถูกคนเขาย่ำยี
ข้าต่างหากที่เป็นคนทำผิด แต่ผิดครั้งนี้ข้าไม่เสียใจเลยนะอุสา เพราะข้ามีความสุขเกินกว่าจะพรรณนาได้
แล้วเจ้า ท่านเดชะ เขาคิดจะทำอย่างไรต่อไปเพคะ
เขาจะทำอะไรได้ล่ะ
ต้องได้สิเพคะ แค่คิดจะเชยชมพระธิดาจนสมใจ โดยไม่ทำอะไรเพื่อพระธิดา อุตส่าห์ไม่ยอมหรอกเพคะ จะต้องถามให้รู้เรื่องให้ได้
พี่อุตสาต้องการให้ข้าทำสิ่งใด สั่งมาได้ทันทีเลย
เรื่องนี้ท่านต้องคิดเองทำเองนะเดชะ ท่านโน้มกิ่งฟ้าลงมาต่ำและเชยชมดอกฟ้าให้มีราคี และจะนิ่งเฉยอยู่อย่างนี้ คงไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่
แล้วข้าจะมีทางไหน ปีนขึ้นไปทำให้ตนเสมอดอกฟ้านี้ได้ล่ะพี่อุสา
นี่เป็นเรื่องที่ท่านต้องหาทางเอาเองแล้วล่ะ แต่อีกไม่นานจะมีการคัดเลือกทหารกล้า ข้าไม่รู้ว่าฝีมือท่านในการสู้รบเป็นอย่างไร
ขอบใจพี่อุสามาก ที่ชี้หนทางให้ ข้ารู้สึกแจ่มใส มองเห็นทางไปข้างหน้า ตกลงพี่อุสา ข้าจะยอมลำบากเพื่อพระธิดา
รู้สึกว่ากำลังพูดจาจู่จีจนเพลิดเพลินเจริญใจเชียวนะ นึกไม่ถึงว่าหล่อนจะมีรสนิยมชื่นชมของแปลกเหมือนเจ้านี่
คนเรามีไมตรีจะพูดคุยสนทนากันไม่ได้หรือไง เอ๊ะชะนีเขาก็ไม่เห็นจะแปลกประหลาดตรงไหน
แหม แก้ตัวแทนกันใหญ่ ว่าไงยะนางชะนี มีคนคอยรับหน้าแทนอย่างนี้ คงจะดีใจมากเลยสินะ
ที่จริงฉันไม่ต้องมีใครช่วยหรอกจ้ะเพราะถ้ามีใครมาวุ่นวายกับฉัน มักจะถูกตบจนฟันร่วงหมดปากไปหลายคนแล้วล่ะจะลองดูบ้างไหมล่ะเอาไหมยะเอามาหา
อย่าเข้ามานะ คอยดูเถอะ จะฟ้องท่านพี่สิงหนให้มาจัดการกับคนอย่างเจ้า
เชอะ
เอ๊ะ แล้วขุนศึกสิงหนมาเกี่ยวอะไร ทำไมนางมายาถึงพูดเหมือนกับว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างนี้ เดชะ ท่านระวังตัวไว้ให้ดีก็แล้วกัน
ดูนั่นสิ
ดูอะไรไอ้มหิงสา ไม่ต้องทำหน้าตาเจ้าเล่ห์เป็นนายอย่างเงี้ย
อ้าว เพราะมีคนกำลังมาหาท่าน สงสัยจะติดใจในรสชาติของข้าวใหม่ปลามันแง่แง่มีหวังขุนศึกของข้าปากโกกแน่ๆ <laughs> เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
พี่สิงหนจีบไอ้มหิงสาจนหัวซุนไปทำไมหรือจ๊ะ
รำคาญปากที่ชอบแกว่งหาเสี้ยนของมันน่ะไปไหนมาหรอมายา
มาหาพี่สิงหนของข้าน่ะสิ หรือว่ามาไม่ได้จะได้กลับไปเดี๋ยวนี้
ไปได้ก็ดี <laughs> ขยาวเล่นหรอกนะไปแล้วก็ไปคุยกันข้างในกันดีกว่า ไอ้มหิงสา
จ้าจ้า
อย่าให้ผู้ใดเข้าไปรบกวนข้าในเวลานี้ข้ามีเรื่องจะปรึกษากับมายา
ขอเชิญปรึกษากันให้สบายใจไร้กังวลเลยท่าน ข้ามหิงสาจะคอยกันคนรบกวนให้และรับรองว่าจะไม่แอบดูด้วยจ้า